รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Hashtag switch.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Hashtag Switch ค่ะ รายการที่มีความเชื่ออย่างหนักแน่นนะคะ ว่าเพียงแค่คุณเปลี่ยนความคิดชีวิตคุณเปลี่ยนทันทีค่ะ คุณผู้ชมคะ คนเราทุกคนนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเก่งไปทุกอย่างค่ะ เพียงแค่เราตั้งใจแล้วก็มีความมุ่งมั่น สนุกไปกับสิ่งที่ทำนะคะ จะเชื่อว่าหนทางแห่งความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแน่นอนค่ะ เหมือนกับแขกรับเชิญของจ๋าในวันนี้ค่ะ ที่เขาสามารถสานความตั้งใจของตัวเองในหลาย ๆ เรื่องจนสำเร็จได้นะคะ จะเป็นใครกลับมาพบกับเขาได้ในช่วงหน้ากับ Hashtag Switch ค่ะ
Hashtag switch. Hashtag switch.
แขกรับเชิญของจ๋าในวันนี้ค่ะ อเล็กซ์ เรนเดล ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
น่ารักน่าเอ็นดูเราเอ็นดูเขาพิเศษจริง ๆ นะ เคยแบบว่าตอนนั้นตั้งนานแล้วล่ะ
ครับ
เราชวนเขามาเล่นละคร
ใช่ครับ ผมยังจำภาพเจอพี่จ๋าครั้งแรกได้อยู่เลยครับ
ตอนนั้นพี่เป็นผู้จัดละครเรื่องที่สองเองนะอเล็กที่พี่เลือกอเล็กซ์มาเล่นด้วยกันอะกี่ปีนะสิบ
ครับ สิบสิบปีครับ
แต่ว่าตอนนั้นสิบปีผ่านไปตอนนี้อเล็กซ์มีผลงานเพียบมาก พี่ไม่เข้าใจว่าเอาเวลาที่ไหนไปถ่ายละครมีกี่เรื่องอะเริ่ม
เอ่อถ่ายเสร็จไปแล้วมีสุดร้ายสุดรักน่าจะ on air กลางหรือไม่ก็ปลายปีนี้ แล้วก็เลือดรักทรนงกำลังจะปิดกล้อง
ค่ะ
แล้วก็อาคมของอาปิ่นทีวีซีนแล้วก็
อาคม ของอาปิ่นค่ะ สายธารหัวใจของพี่เจษ
เอ่อสายธารหัวใจของพี่เจษ
สุดร้ายสุดรักของอาบอยโกสิยพงษ์
ครับผม
เล่นเป็นนักดนตรี
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกดีครับ ผมประทับใจทีมงานที่นั่นมากครับ เราชอบ
อ่าอ่าอ่า
ทีมงานที่เป็นแบบสไตล์หนังๆหน่อย
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งก็ก็สนุกแล้วผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ที่น่าจะดีและน่าจะใหม่ให้กับวัยรุ่น
อืมอืม เลือดรักทรนงตอนนี้ของพี่นกจริยาเป็นพีเรียด
ใช่ครับ
เป็นดราม่า
ครับ ยากมากครับ ภาษามันไม่ได้ครับพี่จ๋า
เนาะ ใช่
แบบสไตล์ที่เราเล่นน่ะคือบทมีไว้เป็น guideline ใช่ไหมครับพอมาเจอภาษาพีเรียดแล้วแบบเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะนอกบทอ่ะมันไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าภาษา
อ่า อืมอืม พอเราจะพูดไม่ถูกทันที
ใช่ใช่
อาคมนี่มาแนวเหนือจริงอีก
นิดหน่อยนิดหน่อยครับผมเล่นเป็นเอ่อเป็นคู่แฝดของมากกี้สนุกดี
แต่ยังไม่ได้อันนี้ยังไม่ได้เริ่มถ่ายทำ
เพิ่ง fitting ไปครับเพิ่ง fitting
น่าสนุก
ครับ
สายธารหัวใจของพี่เจษ
ครับผมก็มาเจอน้องมิ้นกับเจมมาก็ดีก็ดีถ่ายไปแล้วคิวหนึ่งก็เหมือนกลับมาอยู่ที่บ้าน
เนาะ
ใช่ครับ
ดีใจ แต่อยากรู้ว่าละครเยอะขนาดนี้นี่ ยังเห็นทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่เยอะแยะมากมาย
ครับ
แบ่งเวลายังไง
ต้องรู้ว่าณตอนนี้เราต้องการอะไรงานไหนที่เรารู้สึกว่าเราชอบเราก็ทำอันไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเราจริงๆเราก็พยายามหาวิธีเลี่ยงให้ได้ใช่
เลี่ยงๆไป อเล็กซ์อยู่ในวงการนี้มากี่ปีแล้วจนถึงวันเนี้ย
จนถึงวันนี้ยี่สิบสองปีครับ ถ้าถ้านับจากโฆษณาโฆษณาแรกนะครับ
เดี๋ยว งั้นเราย้อนกลับมามาถึงชีวิตของอเล็กซ์ตั้งแต่เด็กๆหน่อยนั่งคุยกันนิดอเล็กซ์เป็นลูกครึ่งอะไรคะ
ครับผม ครับผม อังกฤษครับ
ทุกวันนี้ภาษาเป็นยังไงบ้าง
ผมเรียนอินเตอร์ที่มันเป็นแบบเป็น mix culture มากครับแล้วเราก็ไม่เคยได้อยู่ที่อังกฤษ
อ่าอ่าเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นกลางๆ
มันก็ไม่ได้มี
อืม
accent อังกฤษ มันก็จะกลางๆ
อืม
ผสมไปผสมมานิดๆหน่อยๆ
อืมแปลว่าเกิดที่นี่
เกิดที่อินโดนีเซียครับ ใช่มาอยู่ที่นี่ตอนสี่ขวบ
เหรอ มาอยู่ที่นี่ตอนสี่ขวบสี่ขวบมาถึงปุ๊บก็ได้งานเลยอย่างเงี้ยเหรอเห็นว่า
ครับ ประมาณนั้นครับ
โถแล้วเด็กสี่ขวบอะเนาะ
ครับ
เข้าใจอะไรการทำงานไหมตอนนั้น
ไม่ค่อยอะครับ ผมก็ให้เขาเขาให้ทำอะไรเราก็ทำคุณแม่พาไปไหนเราก็ไปอย่าง
แต่คุณพ่อเห่อะมาก
พ่อเห่อะมากผมเป็นซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งในใจคุณพ่อตลอดเวลาครับ
คุณ โถเอ็นดูที่บ้านมีพี่น้องกันกี่คนลูก
ครับ สามครับ ผมคนเล็กครับมีพี่สาวแล้วก็พี่ชายคนโตครับผม
คนเล็ก สนิทกันไหมคะ
สนิทมากครับ เป็นครอบครัวที่แบบสนิทกันแล้วก็รักกันมาก ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ดูทีวี เอาขาพาดกัน อะไรอย่างนี้
แล้วคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
คุณแม่ก็ก็เป็นคุณแม่ที่ให้ความสำคัญกับระเบียบ ให้ความสำคัญกับหน้าที่การงาน ให้ความสำคัญกับมารยาทจะมีมุมดุดุหน่อย แต่ว่าก็จะปล่อยให้ลูกใช้ความคิดของตัวเองครับผม
แต่ได้ข่าวว่าอเล็กซ์ติดแม่มาก
มาก ๆ เลยครับ ตอนที่ผมมาเล่นละครของบอร์ดคาสต์รักสุดท้ายที่ปลายฟ้าเล่นกับพี่นกฉัตรชัยกับพี่ตุ๊กจันจิรา
อ่ะ น่ารักมากชอบละคร
แมงปอแตงกวาจำได้ใช่ไหมครับ
ชอบละครเรื่องนี้มาก
ก็มามาที่กองแล้วก็ร้องไห้ร้องไห้แบบว่าบินมาคนเดียว กองของอาตู่เหมือนกันช่วงนั้นต้องบินมาเชียงใหม่คนเดียวก็ร้องไห้จำพี่แอมได้ใช่ไหมครับ
อ่า อ่าจำได้พี่แอม
พี่แอมนี่สั่งม้ามาที่กองครับ <laughs> เอาม้าเนี่ยมาที่กองแล้วก็เพื่อที่จะให้เราไม่ร้องไห้
เพื่อ คุณพระช่วย
กลางคืนก็เข้าไปตู้เย็นตอนนั้นก็ถ่ายของอาตู่ด้วยอาตู่ก็มีช็อกโกแลตมีหมอนข้าง คุณแม่ก็ซื้อโทรศัพท์สามสามหนึ่งศูนย์ให้โทรกลับหาหาแม่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออแต่ว่าก็ขยันทำกิจกรรมมาตั้งแต่เด็กๆเล่นบอลอันนี้อันนี้คือแบบอันดับหนึ่งตอนเด็กๆอยากเป็นอะไร
ครับ ใช่ครับ อยากเป็นนักบอลครับ มีอยู่อย่างเดียวเลยครับ คือเป็นนักบอล
มุ่งมุ่งอย่างเดียว
ใช่ครับ มุ่งแบบว่าจะต้องติดทีม เราไปอ่านหนังสือเบคแฮมไปอ่านหนังสือของเซอร์อเล็กอ๋อ วิธีการที่คนคนหนึ่งจะไปอยู่ในทีมบอลมันต้องไปอยู่ที่ Academy มันจะต้องไปเติบื
อ ม
เติบโตอยู่ใน Soccer School แล้วก็ก็เดี๋ยวอเล็กเฟอร์กูสันจะต้องมาเห็นแล้วแน่นอนแล้ว ไปเรียนบอลต่างประเทศอยู่กับค่ายก็อยู่สามอาทิตย์ คุณแม่ก็ต้องมาอยู่ข้างๆ อยู่โรงแรมข้างๆ เพราะร้องไห้คิดถึงแม่ ก็กะว่าจะเอาดีทางด้านนี้เลยครับ แล้วก็ก็แข่งทุกรุ่นตั้งแต่mini league ห้าขวบ หก ขวบ มา under เก้า under สิบสอง under สิบห้า under สิบเจ็ด แต่พอมันถึงจุดจุดหนึ่งเราก็รู้ว่าแบบในความเป็นจริงแล้วอ่ะการที่เราจะไป บอลระดับโลกมันมันมันอีกเลเวล
อืม
มันอีกเลเวลแล้วเราเรามีอะไรที่เราไม่พร้อม
อืม
ก็เลยเอาดีทางด้านละครแล้วกัน
พี่ยังเชื่ออยู่เสมอว่าในงานบอลช่องทุกปีอเล็กซ์คือนักบอลที่ดีที่สุดในสนามนั้น
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับยิ่งกว่าพี่เกตอีกใช่ไหมครับขอบคุณครับขอให้พี่เกตดูอยู่ครับ
นี่ไงเห็นไหมดีกว่าอุ้ยวลินทร์อ่ะ มีแต่รองเท้าจริงเนาะ
ครับ ใช่ มีแต่ใช่
มีแต่อุปกรณ์
แล้วก็จะคอยคิดว่าเอ้ยถ้ายิงเข้าแล้วจะทำท่าไหนดี
เออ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 อย่างงี้ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ พออเล็กได้บอลปุ๊บอเล็กปล่อยอเล็กปล่อยอเล็กปล่อย
แล้วเอาอย่างนั้นถ้าสุดท้ายต้องมาเอาดีทางด้านละครเนี่ย
ครับ ครับ
เริ่มต้นกับละครได้ยังไง
อาตู่เรียกไป cast ละคร
ค่ะ
ไป cast ละครเป็นลูกของพี่หนุ่ยตอนนั้นพี่หนุ่ยอัมพลทุกวันนี้ก็มีแต่คนทักผมว่าลูกพี่หนุ่ยลูกพี่หนุ่ย
อ่าวิ มีคนเข้าใจผิดมา
เยอะครับเยอะครับบางทีบอกว่าแม่มาเปล่าแล้วแม่มานี่ไงแม่ผมเขาก็
จริงเหรอ ไม่ใช่หมายหมายถึงมาช่า
ใช่เขานึกว่าอย่างนั้นทุกวันนี้คนก็ไปอ๋อที่เล่นกับพี่หนุ่ยเราก็ได้แต่คิดว่าแล้วไอ้อีกยี่สิบสามสิบเรื่องที่เราเล่นมาไม่มีใครจำเราได้
โห
แต่เขาจะจำอันนั้นได้ครับเขาจะจำแบบแม่น
อันนั้นคือหัวหัวใจและไกลปืน
หัวใจและไกลปืนครับใช่ครับ
ครั้งแรกตอนนั้นยังเด็กมาก
ครับ
ความรู้สึกประสบการณ์กับการแสดงเป็นยังไง
ผมรู้สึกว่าผมมาเล่นที่กองถ่ายครับคือผมเป็นเด็กคนเดียวในกองถ่ายและทุกคนจะเอาใจมันเป็นความรู้สึกของการมาเล่นแท้ๆเลยครับมันไม่รู้สึกทำงาน
แต่ก็ยังร้องไห้คิดถึงแม่อยู่
จากคุณแม่เข้าไปสักพักคุณแม่ก็เริ่มจ้าง
แล้ว
เริ่มจ้างให้แบบไม่มีแม่ได้ไหมไม่มีแม่
เงินซื้อเราได้ไหม
ได้
<laughs> อเล็กซ์เป็นคนชัดเจน
สองร้อยบาทผมจำได้
โถอ่ะแล้วเป็นยังไงการแสดงในวันนั้นอาตู่สอนอะไรเราบ้าง
ครับ เขาก็จะสอนวิธีการคิดผมคิดว่าผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับนักแสดงคือการคือการเข้าใจอ่ะคือการเข้าใจคำว่าการแสดงจริงๆอ่ะมันมันมันมีน้อยนะผมคิดว่ามันมีน้อยคนที่เข้าใจจริงๆคนมันเล่นเยอะคนมันเล่นเป็นอ่ะเล่นเยอะมันเล่นละครมาพูดบทอ่ะผมคิดว่ามันมีคนที่ทำอย่างนั้นได้เยอะแต่คนที่จะเข้าใจคุณสมบัติของคำว่านักแสดงจริงๆหรือว่าหรือวิธีการเตรียมตัวหรือวิธีการ
อืมอืม อ่าอ่า
approach ในในละครในบทมันเป็นอะไรที่มันมีน้อยและซึ่งผมคิดว่าการที่เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กอะมันมันช่วยเราได้ถึงถึงทุกวันนี้
วิธีการพูดเมื่อกี้มันคือแบบมันมีไฟอยู่ในตาเลยอะการเป็นนักแสดงของอเล็กซ์คืออะไร
หลายอย่างมากครับคุณสมบัติของนักแสดงที่จะเข้าฉากฉากหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าความดีของตัวละครหรือความเป็นตัวละครตัวนั้นจะออกมาจากจากการทำการบ้านของเราล้วนๆเลยครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือคือสิ่งที่คุณจะไปเจอในวันนั้นการที่เราเราจะต้องต้องสวมบทขึ้นมามันต้องเข้าใจคำว่า inner ผมคิดว่านักแสดงที่ดีควรที่จะทำการบ้านดีๆแล้วก็ ควรที่จะมองลึกไปกว่าบทมีมี skill ในการวิเคราะห์ตัวละครมี skill ในการรู้จักเล่นสดแล้วก็รู้จักเล่นมากกว่าที่ผู้กำกับสั่ง
อืม
แล้วก็กล้าที่จะทำอะไรที่คนอื่นเขาไม่ทำกัน
ทีนี้ ตั้งแต่วันนั้นน่ะที่เราเริ่มทำความเข้าใจกับการแสดงจนมาถึงวันที่เราเป็นพระเอกเต็มตัวเลยคือเรื่องสุดแต่ใจจะไขว่คว้าเป็นยังไง
ครับผม ก็โอเคครับเราไม่รู้กับคำว่าพระเอกอะมันมีมันมีอะไรเข้ามาแบบในหัวเราเยอะอะตอนนั้นอะแล้วตอนนั้นเราก็คิดว่าแบบเฮ้ยเราจะต้องดังมากคิดแบบตอนนั้นนะครับ
อืมอืม อ่า
มันคิดว่าแบบโหมาทางนี้เราจะต้องแบบมุ่งไปทางพระเอก
ดังอะมุ่งมุ่งอ่า
แต่พอมันออกมาจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อืม
มันก็เหมือนเป็น reality check ให้กับเราอะครับ
อ่าฮะ
ในช่วงชีวิตตอนนั้นอะมันได้เจอคนเจ๋งๆเยอะพี่ชาคริตพี่ชาย
อ่า
พี่หนุ่มอรรถพรพี่ออฟพงษ์พัฒน์เราก็มองว่าแบบเฮ้ยพวกนี้เขาแบบเขามีอะไรที่แบบเจ๋งกว่าคำว่าพระเอกนะในในมุมมองของเรานะเราก็เลยเริ่มเริ่มที่จะสนใจเริ่มที่จะศึกษาเรื่องของการแสดงแล้วก็คิดว่าทุกวันนี้เราคิดว่าเราไม่เป็นพระเอกอาจจะเหมาะสมกว่า
อ่าอ่า อืม
ผมคิดว่านะผมคิดว่าการที่เราเป็นตัวสองตัวสามแต่ว่ามีบทดีๆที่เราสามารถที่จะเอาตัวละครนั้นออกมาและทำให้เรื่องมันสนุกอะผมคิดว่ามันเหมาะกับเรามากกว่าที่เราจะไปเป็นพระเอก
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มีความชัดเจนในหน้าที่และจุดยืนของตัวเองนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อว่าเส้นทางการแสดงของเขาแล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยอะ
ครับ
ที่วันนี้อเล็กซ์ลุกขึ้นมาเรียกว่าแทบจะเป็นไอดอลให้กับคนอีกหลายๆคนเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับอเล็กซ์กันต่อนะคะแต่ช่วงนี้ค่ะขอมอบผลิตภัณฑ์นะคะแชมพูสุนัขเชนการ์ดค่ะสำหรับสุนัขเล็กกลางใหญ่นะคะที่รักคุณไม่เคยน้อยลงซึ่งเชนการ์ดเนี่ยนะคะปกป้องแล้วก็กำจัดเห็บหมัดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะที่สำคัญยังคงความอ่อนโยนมีหลากหลายสูตรช่วยดูแลสุนัขได้ทุกสายพันธุ์พี่เชื่อว่าเพื่อนขวัญเมืองต้องมี
ครับผม อ๋อ อ่า ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
ฝากให้เพื่อนๆน้องด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับอเล็กซ์กันต่อค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
Hashtag switch. Hashtag switch.
กลับมาคุยกันต่อจากเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นนักแสดงมีความสมัครใจที่จะเป็นนักแสดงเมื่อเป็นนักแสดงเราก็จะรับบทได้ค่อนข้างหลากหลายแต่ว่าได้มาเล่นร้ายด้วย
ครับผม ครับผม
เริ่มจากตอนแรงปรารถนาตอนนั้นคือณเดชน์กับคิมปะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างตอนนั้นทำไมถึงตัดสินใจเล่น
มันก็ดูเป็นบทที่ดีดูเป็นอะไรที่ท้าทายดีแล้วก็แล้วก็ดูว่าตัวนี้น่าจะเป็นอะไรที่มันสนุกแล้วก็ก็น่าสนใจครับ
แล้วเป็นไงผลตอบรับ
ดีครับดีมากๆครับในตอนนั้นนะครับเป็นช่วงที่เรากำลังสนใจทางด้านการแสดงอย่างหนักมากครับมันมาถูกจังหวะมากเป็นช่วงที่เรากำลังอยากที่จะมีบทอะไรแบบเนี้ยมาท้าทายตัวเองอะแล้วมันก็สนุกผมคิดว่าการเล่นร้ายมันปลดล็อกให้คนได้เยอะครับ
อ่า อืมอืม นี่ไงแต่ว่าเล่นร้ายจนได้รางวัลคืออีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องเนี้ยพี่ชอบมาก
ครับผมครับ
พี่ชอบทั้งอเล็กซ์แล้วก็เกรซด้วยคือสามี
ครับผมครับ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่ต้องยอมรับว่าในตอนต้นเนี่ยตอนที่ cast มาเนี่ยเป็นเรื่องที่โดนวิจารณ์เรื่อง cast ค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวว่าพี่เกรซไม่ตี๋อเล็กซ์ก็
ไม่ตี
ไม่ตี๋แล้วมันจะเชื่อได้ไหมปรากฏว่าเล่นจนได้รางวัลเรื่องนั้นเป็นยังไงบ้าง
ครับ เรื่องนั้นสนุกที่สุดแล้วครับมันมันมันรู้สึกว่ามันครบครับแล้วมันรู้สึกว่าบทมันส่งแล้วก็รู้สึกว่าเรา เราสนุกกับทุกวันที่เราได้ไปเล่นตัวเนี้ยแล้วรู้สึกว่าเราชอบ cast นั้นมาก
ทีนี้เวลาที่เราต้องทำการบ้าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะมารับบทละครตัวเนี้ย ซึ่งเป็นคนที่ครอบครัวไม่ต้องการอะ
ครับ ครับผม
เราเรา relate กับตัวละครตัวนี้ได้ยังไง
ผมคิดว่าการแสดงมันไม่จำเป็นที่จะต้อง relate กับกับตัวเราก็ได้เพราะว่าเราจะต้องเล่นกับบทที่มันไกลตัวเรามาก
อืม
การที่เราต้อง research เนี่ยมันต้อง research อยู่แล้ว เพราะผมเล่นเป็นไบโพล่าด้วยเรื่องนั้นใช่ไหมครับ
อือฮึ อืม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 
ผมก็ไปดูพวกวิดีโอว่าคนไบโพล่าอารมณ์มันมันไปถึงเลเวลไหน
อืม
อันนั้นก็ก็เป็นส่วนหนึ่งพอเราดูเราก็เกิดความสงสารของคนที่เป็น นี่ก็มาเป็น
อืม
inner หนึ่งอย่างของเรา
อเล็กซ์อยู่ในวงการมาอย่างที่บอกคือ ยี่สิบ ปี
ครับผม
พี่รู้สึกว่าอเล็กซ์มีความเป็นลูกครึ่งผู้กำกับอยู่
ครับ
ตอนนั้นที่ได้ได้ได้เป็นผู้กำกับตอนนั้นเรื่องรักอันตรายให้กับช่องสามเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ ประสบการณ์ที่ดีครับ ตอนนั้นผมคิดว่าผมรู้เยอะมากครับ ผมบอกตามตรง ผมคิดว่าผมทำได้แล้วผมคิดว่าผมมั่นใจในตัวเองมาก
<laughs>
จนได้มาทำจริง ๆ แล้วแบบ โอ้ my god อะไรวะเนี่ย มันทำไมผู้กำกับมันต้องรู้เยอะขนาดนี้วะ
เออเออ
แล้วผมอยู่ปีสามแล้วคนก็แบบ ผมจำได้เลย moment แรกผมใส่ชุดนักศึกษามานั่งอยู่หัวโต๊ะ แล้วก็อึ้งฝ่ายศิลป์ฝ่ายผู้ช่วยที่มีประสบการณ์ทางด้านนั้นต้องมานั่งฟังเราอะก็โอเค ก็สนุกดีมันได้ skill ของการเป็นผู้นำได้ skill ของการ brief นักแสดงได้อยู่ในห้องตัด ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่มัน มันน้อยคนที่จะมีประสบการณ์นี้ครับ กับอายุเท่านั้นนะครับ
มีโอกาสอยากทำอีกไหม
อยากครับ อยากครับ แต่ต้องรอเวลาอีกสักนิดนึงครับ
พี่มีรู้สึกว่าอเล็กซ์อะเป็นนักแสดงที่เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นแบบ respected actor อะ
มันโตขึ้นแล้วมันรู้สึกว่าตัวเองอยู่ตัวขึ้น
อืม
แล้วมันรู้สึกว่ามันผ่านจุดที่เราเป็นเด็กใหม่แล้ว ที่เราจะต้องแบบไฟอะไรบางอย่างเพื่อเพื่ออนาคตของเรา
อืม
หรือต้องมีความกังวลตลอดเวลาว่าใครจะคิดอย่างงู้นเกี่ยวกับเรา ตรงนั้นมันมันหายไปหมดแล้วครับ เป็นตัวของตัวเองครับ ผมคิดว่าเราเป็นตัวของตัวเองให้ดีที่สุด
ดูสิหน้าตานางมีความสุข เพราะนอกเหนือจากโครงการนี้ตอนนี้มีอีกโครงการหนึ่ง
ครับ
นั่นก็คือเป็นเรียกว่าเป็น อี อี ซี
อี อี ซี ครับ Environmental Education Center ซึ่งเราพาเด็กๆ ไปดำน้ำพาเด็กๆ ไปเข้าป่าไปศึกษาธรรมชาติ ผมคิดว่ามันสิ่งแวดล้อมศึกษามันยังไม่ ยังไม่ให้ความสำคัญพอในเมืองไทย โดยทั่วไปแล้วปัญหาของสิ่งแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเพราะมนุษย์ แล้วมนุษย์ที่ทำเพราะว่ามนุษย์ไม่มีความรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่มันเกิดผลอะไรกับคนส่วนรวมบ้าง
อืม
ซึ่งผมคิดว่าการที่มอบความรู้ให้กับเขาเนี่ยมันเกิด inspiration เกิด motivation ที่เขาจะไปปกป้องอะไรสักอย่าง
อืม อืม
ซึ่งผู้ใหญ่มันสายไปแล้วครับ <laughs> บางคนครับ
<laughs> บางทีนะ
เราก็ต้องต้องเริ่มต้นจากเด็ก
แล้วตอนนี้เราช่วยอะไรกับอเล็กซ์ได้บ้างเห็นว่ามีการทำเสื้อยืดทำเสื้อขาย
ใช่ครับ ผมทำเสื้อที่ระดมทุนไปซื้อรถบรรทุกให้กับช้างเป็น
เพื่อเป็นรถพยาบาลช้าง
Elephant Ambulance
น่า รัก
ใช่
เสื้อเราซื้อได้ที่ไหนยังไงบ้าง
เข้าไปดูใน at save Thai elephants ครับ แต่ว่ามันมีมีแบรนด์
อือฮึ
รถบรรทุกแบรนด์หนึ่งที่ใจดีมาก ๆ ที่เขากำลังจะมอบรถบรรทุกนั้นให้
อ๋อ
ใช่ ซึ่งเงินที่เราได้มา สอง ล้านกว่าบาทเนี่ย เรากำลังจะเก็บไว้เพื่ออาจจะไปช่วยช้างอีกเชือกหนึ่ง
อเล็กซ์พี่ไม่ถามว่า
ครับ
อเล็กซ์ทำอะไรให้กับ อี อี ซี บ้าง แต่พี่ถามดีกว่าว่า อี อี ซี ให้อะไรกับอเล็กซ์บ้าง
เยอะครับ เยอะมากครับ อย่างแรกเลยคือให้ความสุขแบบผมอธิบายไม่ได้อะการได้อยู่กับเด็กอะการที่แบบเด็กคนหนึ่งที่เข้ามาอยู่ค่ายเราตั้งแต่ค่ายหนึ่งจนทุกวันนี้เขาแบบมี skill ในการพูด มีความคิดที่ดี
อืม
มีการพัฒนาที่ดี เวลาเราเจอเขาแล้วเราเห็นความพัฒนาการของเด็กพวกนี้มันมันมีความสุขจริงๆอ่ะมันมันไม่ต้องการอะไรเลย ไม่ต้องการคำตอบแทนไม่ต้องการอะไร แค่ได้เห็นมัน
มันมีความ
มันมีความสุขจริง
ดูสิ หน้าตานางมีความสุขจริงๆ แล้วกับเต้ยจรินพรเป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับ แล้วก็คบกันมาสักพักแล้วครับ แล้วก็ก็คิดว่าทุกอย่างมันกำลังไปได้ด้วยดี ช่วงนี้มันเป็นอารมณ์แบบเป็น partner กัน เป็นช่วยเหลือกัน มันก็ดีในเวลาที่เราเหนื่อยๆ แล้วเรามีคนที่เป็น
ช่วยกันแชร์
คอยคอย support คอยแชร์
อืมแต่มีคนงงมากในช่วงที่จรินพรเป็นที่ต้องการของทุกคนทุกคนรุมจีบ
ครับ ครับ
อเล็กซ์มาจากไหนก็ไม่รู้
ครับ
มายังไงอยู่
จริงๆผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อนเลยนะเรื่องเนี้ย จริง ๆ แล้วมันเป็นเพราะว่าพี่จ๋า <laughs> เพราะว่าตอนนั้นพี่จ๋าถ่ายเรื่อง
สามหนุ่มเนื้อทอง
สามหนุ่มเนื้อทอง
และทั้งสามหนุ่มก็ชอบเต้ยมาก
<laughs> แล้วแล้วผมถ่ายเรื่องรักปาฏิหาริย์
ใช่
แล้วเราก็ไปไปช่วยน้ำท่วมด้วยกันจำได้ไหมครับ
อ่า
ตอนนั้นอะ
เออใช่ช่วยน้ำท่วม
สองสองกองถ่าย
ไปปะกัน
ใช่ แล้วมันเป็นช่วงที่เราเหมือนปิดปิดเปิดเปิดอะไรสักอย่างอยู่พร้อม
อ่าอ่า ใช่ใช่
ๆ กันกิจกรรมเลยเราเลย
ถูกเพราะว่าถ่ายละครไม่ได้ไง
ใช่ <laughs> ใช่ครับ แล้วก็วันเกิดพี่จ๋า
มีวันเกิดอเล็กซ์เต้ยคิมพี่สี่คน
วัน ใช่สี่คนอยู่ในอยู่ในเดือนเดียวกัน
เกิดเดือนเดียวกัน
แล้วก็เราก็มาคุยกันว่าเราจะจัดงานวันเกิดด้วยกัน
อ่า
เอาซิ
นี่ไง เรียกว่าดึงเขามาก็อย่างนั้นแหละ
นี่เลย <laughs> เราก็เอาเริ่มเท็กซ์ไปบ้างเออตกลงเราจะจัดงานวันเกิดยังไงดี
ฉันจำได้ว่างานวันเกิดไม่ได้จัดหรอก
<laughs> ไม่ได้จัด
<laughs> แต่ทำไมสองคนนี้ยังคุยกันต่อ
ครับ ก็จากนั้นมามันก็จากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสามแล้วมันก็เออมันก็คลิกกันดี
อ่าอ่า มันคลิกกัน
ก็ไปได้ดี
เราจะพูดชื่อต่อไปนี้แล้วเราจะให้ให้อเล็กซ์พูดออกมาว่ามีความรู้สึกต่อชื่อเหล่านี้ยังไง เริ่มจากนพพลกมรชุน
อาตูเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของผมครับ คือเป็นครูของผมเป็น advisor ของผมทางด้านการแสดงทางด้านวงการบันเทิง ผมดีใจมากที่ผมได้เจอกับเขามากครับเขาเขาเชื่อมั่นในตัวผมตั้งแต่ผมเด็กมากครับ
อืมอืม อืม
แล้วเขามีอะไรเขาก็จะคอยบอกคอยนึกถึงอยู่ตลอดเวลาแล้ว ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่เขาที่ดึงเรามาในวันนั้น ผมไม่ได้อยู่ตรงนี้แน่นอน ไม่ได้อยู่ตรงนั้นตรงนี้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต้องขอบคุณอาตูจริง ๆ ครับอาตูแบบเป็นเป็นผู้ใหญ่ที่ผมนับถือที่สุดเลยครับ
พงษ์พัฒน์วชิราบรรจง
พี่ออฟเหรอพี่ออฟเป็นผู้ชายที่เท่มาก พี่ออฟเป็นคนที่ผม ผมมองเป็นไอดอลของผมมากๆในหลายๆเรื่องมากคิดว่าคนในวงการที่มีทุกวันนี้เพราะความคิดที่พี่ออฟส่งไปให้เขาเยอะมากๆทั้งๆที่บางคนอาจจะไม่รู้ตัวด้วยผมว่าพี่ออฟเป็นเป็นโลโก้ของการแสดงในเมืองไทยเลยเป็นแมสคอตเลย
อืม โดยที่เขาไม่รู้อืม เต้ยจรินพร
เต้ยจรินพรเป็นคนที่ตัวเล็ก แต่หัวใจเขาใหญ่คนที่หัวใจเขาดี
โอ้โห
แล้วก็เป็นคนที่บางทีบางทีบางทีดีเกินไป
อืม
บางทีแบบเอ่อเขาจะมี moment ที่เขาแบบเป็นคนดูแลคนเก่งเป็นคนเอาใจคนเก่งใครๆก็รักอยู่กับใครใครๆก็ก็อยากเข้าใกล้ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดีสำหรับเขาแล้วผมก็โชคดีที่ผมได้เจอเขา
อืม ความสุขของอเล็กซ์ในวันนี้คืออะไรคะ
ความสุขของผมคือได้ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากที่จะทำครับได้มีอาชีพในแบบของเราที่มันไม่เหมือนใครได้ไปไหนก็ไปได้อยู่กับคนรอบข้างมันไม่จำเป็นที่เราจะต้องเป็นที่รักของทุกคนในประเทศอะแต่ผมคิดว่าการได้อยู่กับคนที่เรารักและคนที่ชอบเราจริงๆอะผมว่าตรงนี้มันคือความสุขความสุขจริงๆอะไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่
อืม อืม
กับคนที่บ้านแล้วเห็นคุณพ่อคุณแม่มีชีวิตวัยแก่ที่ที่ happy ตามที่เขาเขาควรที่จะได้
เอาละค่ะ ก่อนจะไปอันนี้ฝากไว้ให้ นมข้นตราพาเลสค่ะ ความอร่อยมีระดับเคียงข้างคุณอ่าฝากไว้นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณอเล็กซ์มาก ดีใจที่ได้คุยกัน
ครับดีใจมากที่ได้มาเหมือนกันครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Hashtag switch. Hashtag switch.
คุณผู้ชมคะช่วง Hashtag Cooking Class วันนี้ค่ะ เราจะไม่งอป๊อปคอร์นแพงๆอีกแล้ว เพราะว่ามันทำได้เองแสนง่ายค่ะ เราจะทำคาราเมลป๊อปคอร์นกันนะคะ เริ่มต้น จากป๊อปคอร์นอันนี้ไม่ต้องทำคาราเมลไม่ต้องอะไรก็ได้นะ จริงๆแล้วถือว่าเป็นของว่างที่ทำได้ง่ายๆ เริ่มจากเนยหนึ่งช้อนโต๊ะ และน้ำมัน น้ำมันจืดๆนะคะ จะใช้คาโนล่า แล้วก็ต้องเป็นน้ำมันที่ค่อนข้างจะโอเคกับความร้อนนะ น้ำมันมะกอกห้ามใช้ หนึ่งช้อนชาในสัดส่วนที่เท่ากัน เราจะใช้ข้าวโพด อันนี้หาซื้อได้ตามซูเปอร์ทั่วไป เก้าสิบ กรัมค่ะ พอเนยละลายเข้าที่เรียบร้อยดี เราก็จะใส่เมล็ดป๊อปคอร์นลงไป คนให้เนยแล้วก็น้ำมันมันเคลือบเมล็ดนะคะ หลังจากนั้นปิดฝาค่ะคุณ เรามีหน้าที่แค่คอยเขย่าอย่างนี้ ให้ทุกอย่างมันเคลือบเคลือบ สำคัญคือทุกอย่างต้องพร้อมนะ เพราะถ้าเราทำซอสคาราเมลเนี่ย มันจะแบบอึอะอึอะไม่ได้ เรามีเวลาเพียงแค่แบบสองวิเท่านั้น หลังจากนั้นเราก็จะเปิดไฟให้มันละลาย คน จนมันละลาย ทันทีที่น้ำตาลเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลเข้มๆเราจะใส่เนยลงไปแล้วเราก็จะราดลงไปบนป๊อปคอร์นทันที แล้วมันก็จะแข็งตัวเลย มันจะใช้เวลาหน่อยนะคะมันไม่ใช่แบบว่าห้านาทีก็เสร็จอะไรอย่างนี้นะมัน แต่เนี้ยใกล้ๆละ มันเริ่มเปลี่ยนสีละ หนึ่งสองสาม ยกลงมาจากไฟนะคะใส่เนยเข้าไปมันก็จะฟู่ขอให้คนไว้ค่ะ งานคนอย่างรวดเร็วต้องมา ทีนี้เราก็รอให้มันแห้งนิดนึงแล้วเราก็จะเก็บไว้ใน Tupperware หรืออะไรก็ได้ค่ะที่มันปิดสนิทไม่มีอากาศเข้าไปนะมันก็จะยังกรอบอยู่แบบ สองสาม วันเลยทีเดียว วางทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาบีเรียบร้อย คาราเมลป๊อปคอร์นค่ะ คุณผู้ชมคะสิ่งหนึ่งที่จะเห็นตลอดการพูดคุยในวันนี้นะคะก็คือไฟในดวงตาของแขกรับเชิญของจ๋าค่ะชีวิตของเรานะคะมันจะมีค่าพอที่จะต่อสู้ก็เมื่อเราได้สู้เพื่อสิ่งที่เราเชื่อมั่นและหลงรักอย่างหมดหัวใจเท่านั้นค่ะวันนี้นะคะเวลาของ Hashtag Switch หมดลงแล้วค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่วันอังคารหน้าเวลา เก้าโมงครึ่งทางช่อง Family สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เดวิด เบคแฮม
โอ้ย
โอ้
ก็เป็นเป็นไอดอลของเราตอนเด็กๆ ตัดผมยังไงผมก็ตัดอย่างนั้น <laughs> ทำสีผมยังไงผมก็เอาตามเบคแฮมปั่นฟรีคิกยังไงแล้วผมก็จะปั่นให้ได้อย่างนั้น
ผมก็จะ อ่าอ่าจริยาแอนโฟเน่
ครับ พี่นก <laughs> เป็นบอสที่ฮาครับ <laughs> รู้สึกดีเวลาได้กลับมาเล่นด้วย เพราะรู้สึกว่านี่คือบ้านเรา ก็ต้องขอบคุณเขาที่เขานึกถึงผมตลอด แต่ไม่รู้ว่าหลังจากเลือดรักทรนงเขาจะยังนึกถึงผมอยู่หรือเปล่า ผมพูดบทผิดเยอะมาก
ลึกสิลึก
Hashtag switch.